เราทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะเริ่มต้นก็คือเราแจกน้ำทั้งหมด 400,000 ขวด นะครับให้กับ โรงพยาบาลสนามทั่วประเทศนะฮะโดยที่ เราไปแจกโดยที่ทางรัฐมนตรีอนุทินเป็นผู้รับมอบที่ สนามศุภพระชลาศัยนะฮะอาคารนิมิตบุตรอันนั้นคือจุดเริ่มต้นที่เราทำนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็มาทำในส่วนของที่โรงพยาบาลบุษราคัม นะฮะบุษราคัมเราก็แจกน้ำให้กับ ผู้ป่วยนะฮะ 100,000 ขวดพร้อมกับเรามีเอากาแฟพันธุ์ไทยไปลง นะครับเอากาแฟพันธุ์ไทยไปลงให้กับบุคลากรทางการแพทย์ได้ชิม นะฮะซึ่งกาแฟพันธุ์ไทยเนี่ยอาคารนิมิบุตรเราก็เป็นลงเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็บุคลากรก็ได้เครื่องดื่มเย็นๆก็มีความสดชื่นมากขึ้นนะครับ นะฮะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยที่เราก็จะมีทางโรงพยาบาลศรีธัญญานะฮะ โรงพยาบาลบำราศแล้วก็ทางของศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินนะครับที่เรามาลงให้นะฮะโดยให้บุคลากรทางการแพทย์ชิมฟรีทั้งหมดเลยนะครับสพฉ.ก็ถึงสิ้นเดือนนะคือทุกที่ถึงสิ้นเดือนหมดสิ้นเดือนนี้หมดนะฮะแล้วเราวันที่1เนี่ยเราก็จะไปวางกาแฟพันธุ์ไทยนะฮะให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเราจะขายให้กับ ผู้มาใช้บริการที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ โดยรายได้ทั้งหมดในการขายนะฮะ โดยไม่หักค่าใช้จ่ายเราจะนำเข้ามูลนิธิพระมงกุฎทั้งหมดเลยเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ นะครับเราจะเริ่มวันที่1จนถึง15มิถุนา บัตรเติมน้ำมันเนี่ยเราก็ให้กับทางศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินนะฮะซึ่ง ถือว่าเป็นหน่วยงานที่อยู่เบื้องหลังจริงๆผู้ป่วยที่เป็นโควิดนะฮะ แล้วก็นำรถไปรับนะฮะซึ่งตรงนี้ผมถือว่าสำคัญ นะครับสำคัญมากๆในเรื่องของการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย นะครับเพราะว่าอย่างที่เราก็ทราบมานะฮะ ผู้ป่วยบางที่เราเข้าไม่ถึงพอเข้าไม่ถึงนานๆเข้า ก็เสียชีวิตซึ่งตรงนั้นมันเป็นการสูญเสียที่ไม่น่าจะเกิด เราก็เลยมองถึงตรงนี้นะฮะว่าโอเคจะพูดว่าหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่ปิดทองหลังพระดีกว่า นะอยู่เบื้องหลังซึ่งเป็นจุดที่สำคัญนะฮะแล้วเราก็เลยคิดได้เอ๊ะเราก็มีปั๊มอยู่น้ำมันอยู่แล้วนะเป็นอันดับหนึ่งทั่วประเทศอยู่แล้วนะฮะ เราก็เลย คุยกันว่าเอ๊ะเรามาบริจาคน้ำมันให้กับ รถที่รับส่งผู้ป่วยดีกว่าซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่จำเป็น แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะได้ลดภาระค่าใช้จ่าย ของรถที่มาเข้าร่วมกับทางกพฉ.ด้วย นะครับซึ่งตรงนี้เราก็วันนี้ก็เราเลยนำคูปอง 100,000 บาทเติมน้ำมันนะฮะมามอบให้กับทางกพฉ.